นี่คือภาพเมื่อ 30 ปีที่แล้วของกลุ่มชาวบ้านที่ครั้งหนึ่งเคยได้ชื่อว่า ยากจนที่สุดในประเทศ
วันนั้นชีวิตไม่มีอะไรเลย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะทำกินกันที่ไหน
แล้วก็มีการนำเอาที่ดินที่แห้งแล้งแถวเนี้ย ที่ไม่มีใครคิดว่าจะทำอะไรได้
มาสร้างที่ทำกินแบ่งปันให้กับเรา
แล้วก็มีคนที่มีความรู้มาสอนการทำฟาร์มเลี้ยงหมู แล้วยังให้แม่พันธุ์เขาสอนให้ทุกอย่าง
หลังจากวันแรก 30 ปี เราก็มีทุกอย่าง
ทั้งที่ทำกิน
มีบ้าน มีรถ
มีอาชีพที่ยั่งยืน และชุมชนที่น่าอยู่
CPF ได้แก้ไขโจทย์ที่ยากที่สุดในประเทศ โดยได้มอบโอกาสและความรู้ให้ติดตัวเกษตรกรอย่างยั่งยืน โครงการหมู่บ้านเกษตรกรรมหนองหว้า หนึ่งในโครงการ CPF เพื่อชีวิตยั่งยืนตามรอยเบื้องพระยุคลบาท บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน